สวัสดีครับผมทีมงานนอการช่างนครสวรรค์ครับ วันนี้เราพามาอยู่กันที่อำเภอคลองหลวงนะครับปทุมธานีนะครับ พื้นที่แปลงนี้ขนาดสี่ไร่สองงานลักษณะแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ หน้ากว้างอยู่ประมาณสามสิบกว่าเมตรนะครับ ความยาวสองร้อยสามสิบ กว่าเมตรเหมือนกัน <laughs> ก็พื้นที่แบบนี้จะ แคบแต่ยาวนะครับจะ วางแปลนอะไรยากนิดหนึ่งนะครับ ก็อันดับแรก ขอเริ่มต้นด้วยตัวคันล้อมนะครับคันล้อมที่ผมเดินอยู่นี้ก็ความกว้าง สองจุดห้า เมตร วัดจากหลังคันดินนะครับ ความสูงจากพื้นนานะครับหนึ่งเมตรนะครับ สูงขึ้นมาจากพื้นนาหนึ่งเมตร ล้อมรอบแปลงทั้งหมดนะครับ ดินที่เอามายกคันล้อมก็นี่เลยครับได้มาจากการขุดร่องน้ำ ปากร่องน้ำกว้าง สองจุดห้า เมตรความลึกอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าศูนย์ เมตรก้นร่องน้ำกว้าง ห้าสิบเซนติเมตรนะครับ ร่องน้ำนี้ก็จะล้อมรอบพื้นที่ทั้งหมดนะครับ แล้วก็วางท่อเชื่อมกันทั้งแปลงนะครับ ตอนแรกเป็นที่ทุ่งนานะครับ ในส่วนของพื้นที่โคกนะครับ จุดละห้าสิบตารางวาก็คือครึ่งงานนะครับ ครึ่งงานจุดนี้ครึ่งงานแล้วก็ฝั่งนู้นครึ่งงานก็รวมแล้วก็จะประมาณหนึ่งงานนะครับ จะมองยากนิดนึงเพราะว่าข้างล่างผมก็ปรับลบตอซังมาใหม่นะครับข้างบนนี้ก็เก็บรูปใหม่ แต่ก็จะเห็นเป็นทิว ตัวโคกจะยกขึ้นมาอยู่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซนนะครับยกให้มันสูงจากพื้นขึ้นมา มาเดี๋ยวพามาดูในส่วนของ สระน้ำรูปแมวนะครับ รูปแมวอันนี้เจ้าของที่เป็นคนเลือกแบบมาเองนะครับ สระน้ำรูปแมวขนาดอ่ามันจะไม่ถึงหนึ่งงานดีนะครับ เกือบๆนะครับ เพราะว่าที่แรกเราตั้งใจจะดึงให้มันได้หนึ่งงานตามที่ตกลง <laughs> พอดึงตัวแมวให้มันยาวขึ้นปุ๊บ มันจะดูรูปทรงไม่เหมือนแมวนะครับ ก็เลยต้องแจ้งเจ้าของที่ไปแบบนั้นว่าถ้ายืดตัวแมวให้ยาวลงให้ยาวขึ้นอ่ะเพื่อให้ปริมาตรมันได้เป๊ะๆมันมันจะไม่มีความคล้ายแมว <laughs> นะครับ อันนี้ก็จะอยู่ประมาณนี้ ความลึกอยู่ที่สี่เมตรนะครับ โดยที่ชั้นแรกจะขุดลึกลงไปหนึ่งเมตร แล้วก็วางชานพักไปอีกเมตรห้าสิบเซน แล้วก็ลงไปทีเดียวสามเมตรเลย แต่ตอนนี้ก็จะ ไม่เห็นแล้วนะครับ มิดไปหมดแล้ว น้ำปล่อยน้ำเข้าเมื่อวาน อันนู้นจะเป็นช่วงหูแมวนะ อันนี้จะเป็นช่วงตัวแมว นะครับ ลักษณะเหมือนแมวหันหลัง ลักษณะดินที่นี่ก็จะเป็นดินเหนียวดำนะครับ ชั้นหน้ามันนะครับ ประมาณสักสามสิบสี่สิบเซนนะจะเป็นดินเหนียวดำเลย พอลงชั้นล่างไปก็ จะเป็น เอ่อ เหมือนดินร่วนๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโคกอีกหนึ่งจุดนะครับ แนวร่องน้ำตรงๆแบบนี้นะครับผม พื้นที่ในส่วนที่เป็นที่ดินเดิม อันนี้เราปรับให้ทั้งหมดนะครับ เพราะว่า ดินจากสระน้ำอ่ะมันไม่พอทำตัวโคกนะครับ เราเลยต้องลอกเอาหน้าดินมาประมาณยี่สิบเซน ยี่สิบถึงสามสิบเซนเพื่อเก็บหน้าดินขึ้นมามาทำเป็นโคก สำหรับทำที่พักนะครับ ประมาณนี้นะครับ ทางเข้าก็เข้าของเอ่อโคกใครโคกมันนะครับ เข้าได้สองจุด นะครับ ระบบท่อน้ำนะครับ ก็จะวางมีทั้งหน้าหกนิ้วและหน้าสิบนิ้วนะครับ ท่อน้ำเข้าจากด้านนอกก็จะเป็นสิบนิ้ว ท่อน้ำในแปลงที่วางเชื่อมกันก็จะเป็นสิบนิ้วนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ระดับ คันล้อมรอบแปลงเราใช้กล้องยิงระดับเช็คทั้งแปลงนะครับ ก็จะมีความแม่นยำสูงนะครับ จะไม่มั่วขึ้นมานะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ท่านใดนะครับสนใจงานขุดหรือว่าอยากให้ติดต่อเข้าไปดูพื้นที่นะครับ เอ่อตอนนี้ทีมงานกำลังจะย้ายไปที่อำเภอปากช่องนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะ ท่านใดอยากให้เข้าไปดูพื้นที่ หรือว่าเอ่ออยากให้เข้าประเมินราคาหรือพูดคุยสอบถามก็ ยินดีนะครับผม ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ เก้า ห้า สอง สี่ หนึ่ง ห้า ห้า นะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ